สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ ธรรมนัสดันโครงการโฉนดต้นยางพารา แปลงสินทรัพย์เป็นทุน ซึ่งร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเปิดเผยหลังเป็นประธาน เปิดงานวันสถาปนากยท.ครบรอบ 9 ปี การยางแห่งประเทศไทย พร้อมกับมอบรางวัลชนะเลิศ สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางดีเด่น เครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางดีเด่นระดับประเทศ และมอบโล่รางวัล ยกย่องเชิดชู คนดีมีคุณธรรมกยท.ประจำปี 2567 ค่ะ แก่พนักงานและก็ลูกจ้างที่มีความทุ่มเทตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดโกงหรือว่าหาผลประโยชน์อื่นใดในองค์กร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจ เพื่อประโยชน์ให้กับผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในวงการยางพารา กยท.เป็นองค์กรกลางที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการยางพาราทั้งระบบ มีความผูกพันกับชีวิตเกษตรกร ชาวสวนยางพาราไทย และมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์หลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง1ปีหลัง ที่มีการเดินหน้าขับเคลื่อนมาตรการด้านยางพาราอย่างจริงจัง จนเป็นที่ยอมรับและก็ได้รับความน่าเชื่อถือจากกลุ่มผู้ซื้อและก็ผู้เกี่ยวข้องในภาคอุตสาหกรรมยางค่ะ ควบคู่กับมาตรการต่างๆ ภายใต้นโยบายรัฐบาลในการพัฒนาและก็การแก้ไขปัญหายางพาราอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่นโยบายการจัดการทรัพยากรทางการเกษตร ทำเกษตรใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตในสวนยาง ระบบตรวจสอบย้อนกลับภายใต้กฎของ EU ที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และการผลักดันโครงการโฉนดต้นยางพารา โฉนดเพื่อเกษตรกรในพื้นที่สวนยาง แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนนั่นเองค่ะ เพื่อนำไปต่อยอดในอาชีพ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง มีรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งด้านนายสุทัศน์ รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการก็ได้กล่าวว่ากยท.ก่อตั้งขึ้นนะคะ ตามพรบการยางแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2558 ค่ะ เพื่อเป็นองค์กรกลางรับผิดชอบ ดูแลและก็บริหารจัดการยางพาราของประเทศทั้งระบบอย่างครบวงจร และได้เดินทางเข้าสู่ปีที่ 9 ในวันนี้ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ทำให้เห็นแล้วว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาและก็แก้ไขปัญหา เรื่องของยางพาราครอบคลุมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมมาสนับสนุนในการทำงานดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ 9 กยท โอกาสนี้นะคะ เปิดตัวในโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรถตรวจสอบการชำระค่าธรรมเนียมของกยทนะคะ เป็นรถโมบายค่ะ มีการนำเทคโนโลยี GPS นะคะ เข้ามาใช้ในการติดตามรถขนส่งยางที่ผู้ประกอบการลงทะเบียนไว้ โดยเตรียมประจำจุดให้บริการด่านศุลกากรทั้ง 6 แห่งกระจายทั่วประเทศในเดือนตุลาคมนี้นะคะ